สวัสดีครับ พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยนะครับ ในโหมดจัดอันดับ เกาะสวรรค์นะฮะเกมแรก ก็ วันนี้ก็ วันสงกรานต์วันที่ 14 ใช่ไหม ตอนนี้ลงในอู่เรือเลยฮะ ลงฟ้า <coughs> เกมนี้เป็นเกมที่ มันนิดๆทีนี้เดี๋ยวเราวาร์ปไปเลยจังหวะที่ยิงฮะ นี่ครับคนอยู่ในชั้นลอยนะครับหนึ่งตัวด้านหน้าเรา ตอนนี้ปาดปั้งปั้งดาวครับเหลือตัวสีส้มปาดไปปั้งปั้ง ปั้งปั้งดาว เคลียร์ครับวงฟ้า ตัดภาพไป ชึบ ทีนี้มาที่ ประตูนะฮะฝั่งปอง นะครับคนก็ดันเข้ามาเลยนะจังหวะนี้ผมดาวนะครับแล้วก็จะมี พี่แจงเข้ามาชุบนะครับ ใช่ป่ะ น่าจะใช่นะ <coughs> คานครับคานไปให้เพื่อนชุบครับ โห ด้วยครับ แย่งกันชุบคนหล่อก็อย่างนี้เนี่ยวันนี้ดูโอ้เพื่อนมาชุบ ปีกนางมาร ว้าไปครับตัดภาพไปอยู่ฝั่งเต็นท์นะครับ ตับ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 โอ้นัวกันเหลือเกินจังหวะนี้เหลือ30คนนะครับ เกมนี้ก็จะเล่นเป็น M4 1 ขีดนะครับแล้วก็ MP5 นะครับ MP5 2 ขีดนะครับ ยิงตับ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 แหมชุดสีชมพูหวานแหววดีเนาะ ของ BTS GM แจกฟรีนะครับ นี่ขับรถอันนี้เป้ามันล็อกนะครับก็เลยปาดโดนนะครับผม ยิงไป ตัดภาพไปอีกทีนึงวาบ อันนี้เป็นแถวหอนาฬิกานะครับ อันนี้เขาเพิ่งโดดนะครับเขาเพิ่งโดดเอ้ยใช่วะไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เขาอยู่บ้านโดเรมอนเขาจะดันผม แต่พอดีตี้เราอะเข้ามาอยู่ครบได้ทันผมเลยไม่โดนโถม นะครับเก็บไป2นะครับ ตัดภาพไป อันนี้เขาโดดลงมาจากบ้านนะปึ๊บ ปาดยิงปังปังปังโอ้โหดาวครับ แล้วเราเห็นมีคนโดดร่มอ่ะ เพิ่งโดดเนี่ยอันนี้เพิ่งโดดนะครับ แต่เขาเก็บของกันนี่ปาดไป ดาวไปครับเหลือตอนนี้เหลือ16คนแล้วครับ มาร์ฟตัดไป นี่ล่องเรือครับต่อจากช็อตเมื่อกี้เลย นี่โดนบ้านเล็กยิงเห็นไหม ดาวด้วย VS นะครับ ตอนนี้เหลือ14คนแล้วโอ้โหวงเล็กเหมือนกันนะเหลือ14คนแล้ว ไก่ต้องดาวจะมีใครมาชุบไหม โอ้เพื่อนก็ดาวอีก โดนวิดเอสกิจนะ ทำยา ทำก่อน เนี่ยเกมเนี้ยไม่ควรพลาดเลยนะแต่ไอ้มาเฟียมาเจ้ามาเฟียมันห้าว นี่นะวิ่งมาโดนกระสุน ยิงหัวแตก มาเฟียมันพลาดนะผมบอกว่าให้เข้าข้างในได้แล้วตรงแถวหมู่บ้านจัดสรรนะครับแต่ว่า มันน่ะไม่เข้ามันไปยืนยิงยืนวัดอยู่นั่นเนี่ยเพราะว่าดูลักษณะนะครับ เราอยู่แทบจะขอบก็จริงแต่ว่า เราโดนล้อมทิศไงครับเข้าใจไหมซ้ายขวาเห็นไหม บางทางไหนก็เจอเนี่ย ผมเลยบอกว่าตัดสินใจว่ามาเฟียเข้าหมู่บ้านจัดสรรก็คือเข้าข้างในอ่ะผมบอกมันว่าเข้าข้างในครับผมตั้งไอ้บอลดันไปแล้วนะ เนี่ยดันไปแล้วนะ คือจะไปเล่นได้นะฮะ แต่ว่าในหมู่บ้านจัดสรร มีตัววะ ไม่มีผมเข้ามาถึงอะนะเนี่ยคือมาเฟียมันไปยืนวัดครับ ยืนยิงอยู่กับฝั่งร่องน้ำมาแหละผมก็ต้องออกไปชุบคือผมบ่นแล้วนะว่ากูต้องตายแน่เลยเนี่ยแล้วก็ดาวจริงอะ จากนี้ พี่แจงครับตามตาย ครับ ไปเกมที่2ครับตอนนี้ ก็จะอันดับ เกาะสวรรค์เช่นเคยครับผม อันนี้ก็จะเป็นฝั่งคาโตนะครับ เทวีมาสกิระหว่างกึ่งกลางนะครับตรงฝั่ง นัวครับนัว เกมนี้เป็นอะไรที่นัวมาก ตื้อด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 ื้อตื้อ เที่ยวสงกรานต์ไหนดี สงกรานต์ปีนี้เขาเล่นกันบ้างไหมเนี่ยแถว บ้านนอกแถวตัวเมืองอะไรอย่างงี้ อยากรู้จังเลยไม่ได้ดูข่าวสารเลย นัวครับนัวครับจังหวะนี้เหลือ14คนครับแต่ว่าวงถือว่ายังกว้างอยู่นะ นี่ครับ ไล่ยิงมั่วตัวไปหมดแล้วจังหวะนี้ เกมนี้จะเล่นเป็นอะไร AK นะฮะแล้วก็ลูกซองยาว ลูกซองฉลามตัวนี้รู้สึกจะเป็น damage หรือเปล่าเอ้ยหรือ น่าจะเป็นตัว skin แม่นยำนะ ลูกซองตัวนี้ ตื้อ แม่นยำหรือเปล่าแต่ผมรู้สึกว่ายิงไม่ค่อยแม่นยำเลย อาจจะเป็นเพราะว่าตัวผมเป็นคนเล่นลูกซองยาวลูกซองอะไรเงี้ยไม่ค่อยเก่งแล้ว นะฮะ เล่นได้ทุกปืนครับแต่ไม่ช่ำแค่นั้นเอง ยิงดาวไปแล้วจังหวะนี้แอบอยู่ตรงต้นไม้ดาวไป นี่ ตัวนี้เล่น VS หรือเปล่า เจ็บแล้วนะผมบอก นี่เจ็บแล้วเข้าไปช้าเลยครับ อันนี้คนละตี้กันนะน่ะเขาไฟกันนะแล้วเขาล้านผมด้วยนะไอ้ขาวอ่ะ เห็นไหมถ้าใครเห็นนะไอ้ขาวมันล้านผมเนี่ยผมยิงลูกซองดูโคตรห่วยอ่ะดูดิดอกละ14ปังปังดอก13ถ้าเจอคนช่ำๆนี่ผมตาย เนาะผมยิงลูกซองพวกปืนลูกซองโคตรห่วยเลย แต่ถ้า MP40 นะไม่เคยแพ้ใครครับ สร้างห้องได้นะ 1-1 ได้ นะครับผม ตอนนี้เหลือ7คนสุดท้ายครับ มันมีคนคานอยู่บนหลังคาครับ ไอชมพู นี่เห็นไหมเห็นไหมมีใครเห็นไหมอยู่บนหลังคาครับ นี่ครับ แล้วผมก็จะวัดนะ ตามจริงไม่สมควรวัดนะครับควรจะปั๊มยา นี่แอบมาปั๊มยา อยู่บนหลังคานะครับแล้วก็อยู่ด้านหน้าฝั่งปล่องตัวหนึ่งนะครับ เข้าไปชุบเพื่อนไม่ทันจังหวะนี้เพื่อนโดนยิงดาวไป ดูการยิงลูกซองผมโคตรห่วยเลยดูดิดูดาว นี่นะเพื่อนซ้อนทันนะ นี่ ทันนะ ดูดิโอ้โหเกือบไม่ทันนะครับ ปั๊มยาทันไหม นะครับอันนี้เป็น เกมที่3เล่นกับเจ้าลูฟี่นะครับ เกมนี้ก็มันเยอะๆกันไปแล้วมัน8 นาที 25แล้วครับผมก็เลยเอาช็อตของเจ้าลูฟี่มาตัดดีกว่า ลำพังคนดูฝีมือผมอาจจะเบื่อแล้วฮะ สำหรับใครที่เข้ามากดไลค์ก็ขอบคุณด้วยนะครับไม่กดไลค์ก็ไม่เป็นไร ไม่ได้ว่าอะไรอยู่แล้วครับ ส่วนช็อตนี้ ลูฟี่เขาฆ่าไปตั้ง11 kill เลยนะ แล้วเขาดวล 1-1 นะครับ ผมก็แพ้ตัวนี้นะครับแต่ว่าลูฟี่เขาก็แพ้เหมือนกันนะครับเกมนี้ มันเก็บของของผมไปไง นี่มันอยู่ด้านล่างเห็นนะ ลูฟี่มันตั้ง ice wall พลาดนะครับมันเนินนะ